สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายขายรถยนต์มือสองรายงานตัวครับ วันนี้มากับรถตู้โม่งน้อยนะครับพี่สีขาวสวยๆเลยดีกว่ากับเกียร์ธรรมดาคันนี้ เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ 3,000 cc GL รถชัดเจนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเครื่องเกียร์กล่องทุกอย่างรับประกันได้อย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญรถไม่ได้มีอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรเลย แต่ถ้าอยากได้รถคันนี้ขึ้นมาทันทีเมื่อไหร่ติดต่อต่ายขายรถยนต์มือสองได้ที่ MC 999 นะครับพี่หรือสะดวกจะโทรหาต่ายก็เบอร์โทร 094-556-1036 พี่ 094-556-1036 add ไลน์เพิ่มเพื่อน และที่สำคัญเหนืออื่นใดกดติดตาม YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิดพี่ เป็นกำลังใจให้กันและกันต่ายมีรถต่ายมีของพี่ก็ได้ชม พี่ก็ได้ดู และที่สำคัญถ้าพี่อยากได้รถยนต์มือสองสวยๆ ปีใหม่ๆ แบบนี้ 11 ที่นั่งที่ชัดเจนแบบนี้นะครับพี่จะหาใช้ในครอบครัวจะหาไปประกอบการหรืออะไรแล้วแต่หรือจะไปทำรถบ้านรถนอนท่องเที่ยวทัวร์อะไรของพี่ ไม่ใช่ปัญหาพี่ต่ายมีของให้พี่แน่นอน คันนี้จดทะเบียน 2017 นะพี่ คันนี้จดทะเบียน 2017 สีขาวเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3,000 cc เครื่องยนต์ 3,000 cc นะครับ GL คันนี้ต่ายเปิดราคาไม่แรงอีกแล้วต่ายเปิดราคาไม่แรงอีกแล้วพี่ ราคาเปิดของต่ายอยู่ที่ 589,000 บาท 589,000 บาท เป็นเจ้าของได้ไม่ยากเลยพี่ ไม่ว่าจะเงินสด ไม่ว่าจะเงินผ่อน ติดต่อต่ายได้ที่ MC 999 นะครับพี่ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี หรือสะดวกโทรหาต่ายก็เบอร์โทร 094 556 1036 พี่ 094-556-1036 พี่เป็นเจ้าของรถตู้คันนี้ได้อย่างไม่ยากแน่นอนพี่ และที่สำคัญปรึกษาเรื่องรถยนต์มือสองได้ตลอดนะพี่นะ 094 556 1036 ต่ายมีคำตอบให้พี่แน่นอน 589,000 บาท โม่งน้อยคันนี้จดทะเบียนปี 2017 เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3,000 cc นะครับ GL รถชัดเจน รถถูกต้องทุกอย่างนะครับพี่ และที่สำคัญมีเล่มพร้อมจำหน่ายพร้อมส่งมอบ ไม่ว่าจะเงินสด ไม่ว่าจะเงินผ่อน ฝากไว้ด้วยพี่ โม่งน้อย 2017 ในราคา 589,000 บาท สดผ่อนไม่จำกัดพี่เข้ามาหาได้เลย 094-556-1036 ต่ายขายรถมือสองที่ MC 999 ครับผม สวัสดีครับ